สถาบันพัฒนาชาวพุทธ จะไม่ยังหยุดมาฉุดรั้งจิตใจ
ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรที่ใฝ่ในการสั่งสมบุญร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ในการสร้างสถาบันพัฒนาชาวพุทธและสร้างอนุสาวรีย์ย่าโม
ชาวพุทธทั่วโลกโชคดีมีชัย มารวมกันสร้างมาเปิดทาง เปิดใจ
ใหญ่ที่สุดในโลก
สร้างสถาบัน
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองโคราชบนเนื้อที่ห้าสิบสามไร่
ใหม่ พัฒนา ชาวพุทธ
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสอง บ้านสัตลาดตำบลจอหอ
ท่านเจ้าคุณพระศรีหราชตรัสบอก
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามาเปลี่ยนนาข้าวให้เป็นนาบุญ
ไม่มีลวง หลอก บอกเราต้องเร่งรุด
ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อดินถมที่ลดละ สี่ร้อยหกสิบ บาทติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่คุณสมยศศรีเกาะโทร
โคราชเมืองใหญ่สร้างศูนย์รวมใจ ชาวพุทธ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามแปด
สร้างสถาบันสิ่งที่สำคัญอันสูงสุด
ห้าหกหกหก ศูนย์หกสาม เจ็ดสามแปด
รวมใจชาวพุทธ
ห้าหกหกหก หรือโอนเงินเข้าบัญชีท่านเจ้าคุณพระศรีหราชสมาจารมุนี
โลกา สร้างยาโม
ธนาคารออมสิน บัญชีเลขที่
สุด
ศูนย์ สอง ศูนย์
โลก
สาม หก ห้า
มีทางบอกโลก
สี่ห้าเก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง
ยลักษณ์
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก ห้า สี่ ห้าเก้า
ถึงโคราชประกาศบุญใหญ่ตั้ง
หนึ่งหนึ่งสอง อย่าลืม ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของชีวิตที่ไม่ควรพลาดกับการร่วมสร้างสถาบันพัฒนาชาวพุทธและสร้างอนุสาวรีย์ย่าโมใหญ่ที่สุดในโลก
มาถึงเมืองยาลงนะโมตามหา โท พ่อโต แล้ววายาโมขอพร
สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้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 
พัฒนาชาวพุทธ จะไม่ยังหยุดมาฉุดรั้งจิตใจ ชาวพุทธทั่วโลกจะโชคดีมีชัย